สวัสดีค่ะวรดามาอยู่ที่งานแต่งงานของหลานสาวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้นะคะ ขบวนเจ้าบ่าวกำลังมาค่ะ อันนี้คือน้องสาวนะคะ เจ้าภาพ อันนี้คือพี่ชายนะคะ เป็นญาติผู้พี่นะคะ อยู่กาฬสินธุ์นะคะ กลับร่างไป โอเคค่ะ
ที่เป็นสุริยา
เจ้าบ่าวกำลังเข้ามานะคะ
สู่ แสงค่ะ
ผ่านประตูเงินประตูทองมาแล้วค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ถึงบริเวณที่จะเข้าไปสู่ งานมงคลสมรสนะคะซึ่งด่าน
ผ่านประตูเงินประตูทองเข้ามาแล้วค่ะ
แรกที่จะ เจ้าบ่าวจะต้องทำก็คือต้องถอดรองเท้าค่ะ ที่ นะพี่นะคะแล้วก็
อันนี้คือเจ้าบ่าวกำลังเข้ามานะคะ
ค่ะ
ทำพิธีแบบคนไทยนะคะ ลูกหลานล้างเท้าเจ้าบ่าวนะคะ มีพ่อพราหมณ์ มีญาติผู้ใหญ่ มีพ่อมีแม่นะคะ
ไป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 
ตอนนี้เขาเข้ามาระหว่างพิธีแล้วนะคะ
ตามด้วยโปรยด้วย ดอกไม้ต่างๆนะคะ การสร้างครอบครัวในวันนี้ จงจับมือร่วมสุขทุกข์ทั่วชีวี นับจากนี้ให้ก้าวเดินเคียงข้างกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับบ่าวสาวที่สุดหล่อและเจ้าสาวของเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็เชิญนำเจ้าสาวขึ้นไปบนเวทีค่ะ จูงมือกันด้วยลูกค่ะ ค่ะ ให้เจ้าสาวขึ้นก่อนแปลว่าต่อไปในอนาคตจะให้เจ้าสาวนำหน้านะคะ ค่ะ นี่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แสนสวยสุดหล่อของเรานะคะ คุณปาริตาเขตปัญญา หรือน้องปุ๊ก และคุณจักราวุธสันวิราชคุณวุฒิค่ะ จะนำเจ้าสาวไปกราบคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะคะฝากตัวเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
เอาของข่อยถ่าย ของข่อยแม่นงามกว่าเจ้าอยู่เนาะเอาของข่อยถ่ายหน้า จับเป็นของข่อยงามกว่า ไปตั้งแล้ว
ค่ะก็เป็นภาพที่งดงาม
บ่ต้องเฮ็ดหยังแย่ง
น่ารักมากนะคะ เป็นการเริ่มต้นของชีวิตคู่ในวันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังนั่งอยู่นะคะ ค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ โรย ถั่วโรยงานะคะสำหรับพานขันหมากค่ะเชิญค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหน้ามาเลยค่ะ ทีนี้เอา
เอาทางคุณ เอาทางคุณ
ค่ะตอนนี้ก็จะเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะได้เป็นผู้โรยถั่วโรยงา โรย ข้าวตอกดอกไม้นะคะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับลูกหลานเพื่อที่จะให้เงินก้อนนี้นะคะได้งอกเงยต่อไปในอนาคตนะคะเป็นการสร้างชีวิตของคนทั้งคู่ค่ะ เชิญค่ะ เชิญคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเวียนขวานะคะความเป็นสิริมงคลที่คุณพ่อคุณแม่จะทำให้ค่ะเวียนขวาค่ะ โรยเลยค่ะโรยเลยค่ะในนั้นก็จะประกอบด้วยข้าวตอกดอกไม้ดอกรักดอกกุหลาบแทนความหอมหวานถั่วงานะคะให้มีลูกหลานขจรกระจายไปมากมายนะคะให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
มันไม่มันบัง
พ่อหนึ่งคนก็ ร่วมโรยค่ะเชิญค่ะ ค่ะเชิญ ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เตรียมไว้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลทั้งสิ้นนะคะเรียนเชิญ ญาติผู้ใหญ่นะคะตามค่ะ พี่ก้องค่ะป้าแอ๋วก็จะขึ้นไป ด้วยโรยถั่วโรยงานะคะเชิญเลยค่ะทางฝั่งเจ้าบ่าว ทางฝั่งเจ้าบ่าวสาวนะคะเชิญได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับลูกนะคะ เมื่อรวบแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะป้าแอ๋วก็จะทำการผูกนะคะค่ะ อันนี้เป็นเงิน400,000ซึ่งก็จะมัดค่ะ ชัยโย ชัยโย ชัยโยค่ะขอให้เงินก้อนนี้จะเป็นต้นทุนชีวิตให้กับ เจ้าไปและจะเจริญงอกงามเจริญรุ่งเรืองขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เมื่อผูกมัดอย่างดีก็จะมอบให้คุณแม่ได้แบก เงินจำนวนนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะคะ ขอคนรับ ถุงแดงจากคุณแม่ด้วยนะคะ ขอคนที่จะรับเงินจากคุณแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ ทองแดงก็จะเป็นผู้รับเงินจำนวนนี้ไปเก็บไว้ให้กับลูก เอิญเงินคำพูดนะคะ มอบให้กับคุณแม่ทองแดงแบกนะคะให้แซ่นะคะคุณแม่ค่ะโอ้ หลายคักหลายคักหลายคัก ต่อไปสิ เงินค่ะคุณแม่ค่ะแบกไปเก็บได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ให้แซ่เลยค่ะ <laughs> มันมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ค่ะมาแม่สมจิตค่ะเชิญค่ะรับเลยค่ะเพราะขั้นตอนต่อไปจะเป็นพิธีมั่นค่ะค่ะให้นำไปเก็บไว้อย่างไปค่ะลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นพิธีมั่นค่ะจะเป็นพิธีมั่นแล้วนะคะ จะเป็นพิธีมั่นน้อง สำหรับแหวนที่จะมอบ ค่ะทั้งสองฝ่ายค่ะโดยนำแหวนให้กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่วันนี้น้องวุฒินะคะน้องวุฒิจะเป็นผู้เข้าไปขอแหวนจากคุณแม่เพื่อมามั่นเจ้าสาวของเราค่ะเพราะคุณแม่เป็นผู้ให้ชีวิตเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยวันนี้จะแต่งงานกับผู้หญิงที่รักที่สุดในชีวิตของเขานะคะเขาจะได้เข้าไปขอแหวนจากคุณแม่เพื่อมา มั่นให้กับน้องตุ๊กค่ะเชิญค่ะแม่ก็จะมอบแหวนให้กับลูกชายนะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อที่จะนำมา มั่นนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะค่ะ ค่ะ ในลำดับนี้ค่ะ ก็จะทำพิธีมั่นโดยเจ้าบ่าวจะสวมแหวนมั่นให้กับเจ้าสาวก่อนนะคะ ในการมั่นหมายนี้นะคะ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะ แลกแหวนกันนะคะ มั่นเจ้าสาวก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเจ้าสาวก็จะกราบลงที่ตักเจ้าบ่าวนะคะ ค่ะ ค่ะ
กราบลงลูกกราบลงเออเออ
ค่ะกราบลงค่ะ ไม่แบกค่ะลูกไม่แบกค่ะค่ะ
เออ
เจ้าบ่าวตอนนี้มีโอกาสแล้วเอามือลูบหัวไปเลยค่ะ จะเป็นครั้งเดียวนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะเจ้าสาวค่ะก็จะเป็นคน แลกแหวนนะคะนี่เป็นการแทนใจจากเจ้าสาวนะคะ ถือว่าเป็นแหวนแทนใจจากทางเจ้าสาวค่ะ
ประคองมือด้วยลูก ด้านนี้ครับ สักครู่นะครับ
เจ้าบ่าวไม่ต้องกราบนะคะ ทางฝั่งเจ้าบ่าวรีบบอก ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะแล้วลำดับต่อไปเชิญ ซึ่งวันนี้เนื่องจาก ชุดเครื่องแต่งกายของเจ้าสาวนั้น เป็นชุดไทยนะคะก็จะมี ค่ะก็จะเปลี่ยนอยู่ค่ะ ใส่ไว้ก่อนค่ะใส่ไว้ก่อน
อ่า
ค่ะ
เนาะ ค่ะ มันไม่แข็งไง
คุณตา พ่อตา
ยิ้ม
พ่อตายิ้ม
ตาพ้นยิ้มนะตาพ้นยิ้ม เจ้าขึ้นน้ำมันดอกไม้อยู่ได้เนี่ย
สำหรับคุณตาพลนะคะ คุณตาลุงพลและคุณแม่ทองแดงนะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจขายดอก